สวัสดีครับ ผมอาจารย์ดร.ยอดแก้ว แก้วเหม่งสา วันนี้จะมาติวสอบนะครับ บุคลากรทางการศึกษาอื่นนะครับ มาตรา 38 คควายวงเล็บ 2 สังกัดปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับ วันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของพระราชบัญญัติระเบียบ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ปี 2547 นะครับสำหรับท่านใดที่กำลังจะเตรียมตัวสอบนะครับ แล้วยังไม่มีแนวข้อสอบนะเฉพาะตำแหน่งให้พิมพ์ชื่อตำแหน่งด้านล่างนะครับ เช่น พิมพ์ว่านักวิชาการศึกษา นักทรัพยากรบุคคล นักวิเคราะห์นโยบายและแผน เจ้าพนักงานธุรการ หรือตำแหน่งอื่นๆนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ยอดจะนำ ไฟล์ข้อสอบเนี่ยนะฮะเฉพาะตำแหน่งเอามาโพสต์ไว้ให้นะครับ แต่ว่าต้องกดติดตามช่อง YouTube เอาไว้ด้วย แล้วกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวเอามาโพสต์ไว้ให้แล้วเนี่ยมันไม่แจ้งเตือนในโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ไฟล์ข้อสอบไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้กดติดตามแล้วกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ในส่วนของวันนี้เนี่ยนะฮะก็จะมาเจาะประเด็นสำคัญนะครับของกฎหมายฉบับนี้นะครับ คือข้าราชการครูแล้วก็บุคลากรทางการศึกษานะครับ หลายคนเนี่ยมักจะถามว่าอาจารย์จะอ่านทันไหมนะครับ ถ้าอ่านฉบับเต็มเนี่ยคงไม่ทันนะครับนะแต่ถ้าเกิดใครมีเวลาน้อยเนี่ยนะครับ ควรจะนะฮะเอาจุดเน้นประเด็นสำคัญนะครับ แต่ว่าก็ต้องครอบคลุมนะฮะเนื้อหาทั้งหมดด้วยนะครับอ่ะเรามาดูในรายละเอียดกันนะครับ ประเด็นที่1นะฮะก็คือในเรื่องของนิยามนะครับ ตามกฎหมายฉบับนี้เนี่ยนะฮะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเนี่ย หมายถึงนะครับบุคคลซึ่งได้รับการบรรจุและแต่งตั้งตามพระราชบัญญัติฉบับนี้ นะฮะนี่คือประเด็นแรกนะครับ บุคคลต้องได้รับการบรรจุและแต่งตั้ง ใช้คำว่าและนะคือต้องได้ทั้งบรรจุและต้องได้ทั้งแต่งตั้ง นะครับ ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ นะครับ ให้รับราชการนะฮะใช้พรบฉบับนี้บรรจุ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะที่เราเห็นได้ชัดเลยก็คือครูนะครับโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครนะครูนะในโรงเรียนนะเทศบาลนะสองสังกัดนี้ จะไม่ได้ใช้พรบฉบับนี้บรรจุ นะครับ ก็หมายความว่าไม่ใช่ข้าราชการครูตามระเบียบข้าราชการครูปี 47 นะเขามีกฎหมายเฉพาะของเขาเองในการบรรจุ นะถามว่าเป็นราชการไม่เป็นแต่ไม่ใช่ข้าราชการครูนะครับ อย่างครูกทมเนี่ยก็จะเป็นข้าราชการกรุงเทพมหานครนะครับ อย่างครูโรงเรียนเทศบาลก็เป็นข้าราชการท้องถิ่นนะครับ ก็มีกฎหมายเป็นของตัวเองนะแต่ถ้าเกิดครูที่อยู่สังกัดกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยนะส่วนใหญ่แทบจะทั้งหมดเลยก็ว่าได้ก็เป็นข้าราชการครูนะจากระเบียบ ข้าราชการครูปี 47 นะครับ ต่อมาครับเงินเดือนเนี่ยนะฮะมาจากงบประมาณแผ่นดิน นะที่จ่ายในลักษณะเงินเดือน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินเดือนจะมาจากเขตพื้นที่จะมาจากหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้เนี่ยไม่ได้ต้องมาจากงบประมาณแผ่นดิน ซึ่งงบประมาณแผ่นดินมาจากไหนก็มาจากนะฮะรัฐบาลนะครับที่นะ ทำเป็นพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี นะครับและสุดท้ายคือในสังกัดใดได้บ้าง ก็มีกระทรวงที่กำหนดนะในนิยามเนี่ยตรงตัวเลยอยู่3กระทรวง1คือกระทรวงศึกษาธิการ2คือกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา3คือกระทรวงวัฒนธรรม นะฮะอย่างกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยก็คือโรงเรียนกีฬานะครูนะข้าราชการที่อยู่ในโรงเรียนกีฬานะกระทรวงวัฒนธรรมก็เป็นโรงเรียนนาฏศิลป์นะฮะวิทยาลัยนาฏศิลป์สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ นะครับอันนี้ก็คือนะนิยามของคำว่าข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา นะครับ นะทีนี้ก่อนจะไปเนื้อหาส่วนที่2เนี่ยนะฮะสำหรับนะคนที่นะมีเวลาน้อยนะครับอ่านไม่ทันนะครับท่านสามารถสมัครเข้ามานะติวข้อสอบลับได้นะครับข้อสอบลับเนี่ยเป็นข้อสอบที่คัดมาให้แล้วนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยนะมีปัญหาคือ ข้อสอบหรือหนังสือเนี่ยมีเยอะมีเป็นพันข้อ 2,000 ข้อมันไม่มีเวลาแล้วอ่านไม่ทันแล้วเนี่ยนะครับทำอย่างไรดีนะฮะก็เข้า กลุ่มติวอันนี้นะฮะเป็นข้อสอบที่คัดมาให้แล้วนะครับสำหรับคนมีเวลาน้อยนะคนที่อ่านหนังสือไม่ทันนะครับนะเพียง200บาทนะครับก็กดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับอาจจะแคปหน้าจอนี้มาก็ได้หรือว่าจะพิมพ์ว่าสนใจติวข้อสอบลับนะฮะก็ inbox เข้ามานะครับเดี๋ยวอาจารย์จะไปตอบนะครับ ต่อมาครับประเด็นที่2ฮะในเรื่องพรบฉบับนี้นะคือองค์กรกลางบริหารงานบุคคลนะฮะเราเรียกเขาว่าคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา นะข้อสอบเคยออกตัวย่อนะครับกไก่คอควายสอศาลามีจุดอยู่3จุด นะหรือเรียกย่อๆว่ากคศ นะครับซึ่งกคศเนี่ยนะฮะเนื้อหาตรงนี้มันมีการปรับเปลี่ยนนะครับนะ ถ้าในกฎหมายเนี่ยปี47มันจะมีองค์ประกอบนะต่างจากนี้แต่ว่าล่าสุดเนี่ยอัปเดตก็คือคำสั่งคสช.ครับที่16นะทับ60นะครับนะ16/60นะครับมีการแก้ไของค์ประกอบของคณะกรรมการนะครับ ประธานเนี่ยให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาเป็นประธาน นะแล้วก็มีการกรรมการโดยตำแหน่งฮะก็คือ1มีรัฐมนตรีช่วย นะก็ต่อมามีปลัดกระทรวงนะครับแล้วก็ประเภทเลขานะครับอาจารย์ก็แยกไว้ให้เลยนะครับเลขาอะไรบ้างก็มีเลขาธิการกพ.เลขาสภาการศึกษาเลขาขั้นพื้นฐานเลขาอุดมศึกษาเลขาอาชีวะแล้วก็เลขาธิการครุสภา นะครับมันก็จะมีกี่เลขาครับเนี่ย1 2 3 4 5 6มี6เลขาใช่ไหมฮะแล้วก็คนที่7คือกระโดดข้ามมาตรงนี้นิดนึงนะเลขาธิการกคศฮะเป็นกรรมการแล้วก็เลขานุการโดยตำแหน่ง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมี1 2 3 4 5 6 7มี7เลขานะครับที่อยู่ในกคศนะครับ7เลขา1ปลัด นะฮะ1รัฐมนตรีว่าการนะ2รัฐมนตรีช่วย นะครับโอเคนะ นี่คือเทคนิคในการจำนะครับต่อมาครับกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะฮะเขาบอกว่าด้านละ1คนนะให้มีความรู้ความสามารถด้านอะไรได้บ้าง ก็แน่นอนแล้วฮะ1บริหารทรัพยากรบุคคลเพราะว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยหรือว่ากคศเนี่ยทำหน้าที่มีอำนาจหน้าที่ในการนะครับกำหนดหรือว่าบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับกำหนดอัตรากำลังนะฮะโรงเรียนขนาดเล็กจะมีครูได้กี่คนมีผอ.โรงเรียนได้กี่คนนะฮะโรงเรียนขนาดกลางขนาดใหญ่ นะครับหรือว่าในส่วนราชการอื่นๆนะครับ ต่อมานะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ากรรมการและก็เลขานุการโดยตำแหน่งเนี่ยนะฮะก็คือเลขาธิการกคศ นะครับฐานะเขาเนี่ยเทียบเท่าอธิบดีคือ 40 นะครับเขาจะเป็นรองปลัดกระทรวงนะฮะเพราะว่าสังกัดของกคศเนี่ยจะอยู่ภายใต้สังกัดปลัด นะสำนักปลัดกระทรวงศึกษาเพราะเนี่ยปลัดกระทรวงคนนี้จะ 41 นะครับ โอเคนะอย่างสภาการศึกษาก็ 41 นะฮะคือเทียบเท่ากันหมดเลยนะฮะค่ายพื้นฐานก็ 11 นะครับอาชีวะก็ 11 นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเลขาธิการกคศจะต่ำกว่าขั้นหนึ่งก็คือ 40 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปนะฮะประเด็นที่2กคศนะฮะชื่อย่อนะครับมีจุด3จุดนะฮะรัฐมนตรีเป็นประธานนะครับมีกรรมการโดยตำแหน่งนะแล้วก็มีเลขาธิการกคศเป็นกรรมการและเลขานุการนะครับอำนาจหน้าที่ทำอยู่หลักๆเลยคือ1ในเรื่องของนโยบายนะครับบริหารงานบุคคลนะไม่ว่าจะเป็นการกำหนดเรื่องของเกณฑ์วิทยาฐานะการขึ้นเงินเดือนการเปลี่ยนตำแหน่งความก้าวหน้าในวิชาชีพนะครับนะนี่ก็จะ โดยหลักเลยให้กคศดำเนินการ นะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของการดำเนินการทางวินัยนะครับอุทธรณ์ร้องทุกข์นะฮะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องที่2นะครับ3ก็คือการรับรองคุณวุฒินะฮะเวลาเราสมัครสอบบรรจุถ้าเป็นในกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขาก็จะเขียนว่าวุฒิที่กคศรับรอง นะหรือใครไปสอบกพก็เป็นวุฒิที่กพรับรองนะกพก็จะเป็นของข้าราชการพลเรือนนะครับถ้าเป็นของเราเนี่ยก็จะเป็นกคศนะครับ ทีนี้เนี่ยประเด็นที่3ฮะประเด็นนี้สำคัญมากๆเลยฮะแล้วเป็นไคลแม็กซ์นะของการออกข้อสอบนะของมาตรา38คควายวงเล็บ2เลย นะคือตรงนี้ต้องแยกให้ออกนะฮะว่าเราสอบตำแหน่งอะไรถ้าเราสอบครูผู้ช่วยก็ต้องอ่านในแบบนึงสอบ บุคลากรทางการศึกษาอื่นก็อีกแบบนึงนะฮะหรือว่านะฮะสอบนะครับ ท้องถิ่นก็อาจจะอีกแบบนึงนะครับมาตรา30ฮะดอกจันเอาไว้ครับมันคือคุณสมบัติทั่วไปฮะ อธิบายตรงนี้ขยายความนิดนึงว่าภายใต้บังคับกฎหมายว่าด้วยสภาครู นะฮะ สำหรับการเป็นผู้ประกอบวิชาชีพครูนะบุคลากรทางการศึกษาเนี่ยผู้ซึ่งจะเข้ารับราชการ เป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเนี่ยต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ คือมันหมายความว่าถ้าเกิดคุณจะสอบ หรือคุณจะ ได้รับการบรรจุแต่งตั้ง ตำแหน่งที่ต้องใช้ใบประกอบนะตำแหน่งที่ต้องใช้ใบประกอบหลักๆมี4ตำแหน่ง1คือครูผู้ช่วย2คือพวกผอ.โรงเรียน3คือผอ.เขตพื้นที่4คือศึกษานิเทศ ถ้า4ตำแหน่งเนี้ยนะครับเป็นตำแหน่งที่ต้องใช้ใบประกอบวิชาชีพ นะให้ นะคนที่จะมาบรรจุเนี่ยคุณสมบัติอันดับแรกเลยต้องมีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ คำว่าภายใต้บังคับกฎหมายว่าด้วยสภาครูนะฮะก็หมายถึงว่ากฎหมายสภาครูเนี่ยบังคับให้4วิชาชีพเนี่ยเป็นวิชาชีพทางการศึกษาต้องมีใบอนุญาต นะว่าแล้วเนี่ยนะฮะก็ต้องมีใบอนุญาตมาก่อน นะแล้วถึงมาสมัครสอบครูผู้ช่วยได้ถึงจะมาสมัครสอบเป็นศึกษานิเทศได้ถึงจะสมัครสอบเป็นผอ.โรงเรียนผอ.เขตได้นะครับเพราะใบประกอบมันแยกประเภทนะมีใบครูใบผอ.โรงเรียนใบผอ.เขตใบศึกษานิเทศนะฮะแล้วค่อยดูคุณสมบัติทั่วไปตามมาตรา30นะฮะอันนี้คืออธิบายเพิ่มเติมทีนี้คุณสมบัติทั่วไปของมาตรา30นี่เนี่ย มีด้วยกันอยู่ประมาณสัก10กว่าข้อนะครับข้อที่สำคัญเลยคือข้อ1ฮะสัญชาติไทย อันนี้ดอกจันไว้เลยนะฮะสัญชาติไทยข้อที่2มักออกข้อสอบคือถามเรื่องอายุ นะคำตอบนะว่า บรรจุครูผู้ช่วยบรรจุนะ บุคลากรทางการศึกษาอื่นเนี่ยนะครับจะตำแหน่งนักวิชาการศึกษานักวิเคราะห์นโยบายและแผนนะเจ้าพนักงานธุรการเนี่ย อายุเท่าไหร่นะฮะคำตอบก็คือไม่ต่ำกว่า18ปีบริบูรณ์ นะฮะก็คือ18ปีเนี่ยได้ไหมไม่ได้ครับต้องบริบูรณ์ด้วยหมายความว่าเขาจะดูเลยว่าเดือนชนเดือนหรือเปล่า17ย่าง18ก็ไม่ได้นะครับต้อง18ปีบริบูรณ์ นะครับต่อมาข้อ3ฮะเลื่อมใสนะฮะระบอบการปกครองในระบอบประชาธิปไตย นะครับข้อที่4ไม่เป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง นะ5ไม่เป็นคนไร้ความสามารถจิตฟั่นเฟือนนะครับหรือว่าโรคที่กคศกำหนด นะครับ ต่อมาข้อ6ฮะไม่อยู่ในระหว่างถูกสั่งพักราชการถูกสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนนะครับหรือว่าถูกพักนะครับใช้ใบอนุญาตเพิกถอนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ นะครับ7ฮะในเรื่องของศีลธรรมอันดี นะครับ8ฮะกรรมการบริหารพรรคการเมืองหรือเจ้าหน้าที่ นะแต่ถ้าเป็นสมาชิกพรรคการเมืองได้ไม่ได้นะเพราะสมาชิกพรรคการเมืองเนี่ยเป็นสิทธินะของประชาชนอยู่แล้วนะครับไม่คือเป็นสมาชิกพรรค นะแต่ว่าไม่ได้เป็นกรรมการบริหารพรรคไม่ได้เป็นเหรัญญิกในพรรคการเมืองไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ในพรรคการเมืองนะฮะข้อที่8นี้ข้อที่9ฮะไม่เป็นบุคคลล้มละลายนะครับข้อที่10ฮะคือคำพิพากษานะฮะเกี่ยวกับจำคุกเนี่ยถึงที่สุด นะครับเว้นแต่ความผิด2แบบคือโดยประมาทกับลหุโทษไม่เป็นไร นะครับอันนี้ได้อยู่นะฮะ ต่อมาครับ11ฮะไม่เคยนะครับถูกลงโทษให้ออกนะครับปลดออกหรือไล่ออกนะไม่ว่าจะรัฐวิสาหกิจองค์การมหาชนหรือหน่วยงานอื่นของรัฐ นะครับ ข้อที่12ฮะไม่เคยถูกลงโทษให้ออกปลดออกไล่ออกเพราะทำผิดวินัยตามพรบฉบับนี้หรือกฎหมายฉบับอื่นเช่นอะไรเช่นสมมุติว่าเคยไปอยู่เป็นครูกทมมาใช่ไหมฮะถูกไล่ออกมาจากครูกทมเนี่ยนะฮะก็มีกฎหมายเฉพาะนะครับ แล้วจะมาสอบบรรจุนะอยู่สพฐอยู่สำนักปลัดเนี่ยไม่ได้นะครับเพราะเคยถูกลงโทษไล่ออกมาแล้วนะฮะจากกฎหมายฉบับอื่นนะครับ และ13ข้อสุดท้ายคือไม่เคยกระทำการทุจริตในการสอบเข้ารับราชการก็ดีหรือเข้าปฏิบัติงานในหน่วยงานของรัฐก็ดีนะครับเช่นบางคนเนี่ยเคยไปสอบเป็นพนักงานราชการนะเคยไปสอบเป็นครูอัตราจ้างนะครับเคยสอบเป็นลูกจ้างนะถ้าเกิดถูกจับได้ว่าทุจริตในการสอบเหล่านี้ ที่ไม่ใช่สอบบรรจุราชการเนี่ยก็ถือว่าขาดคุณสมบัติตามมาตรา30วงเล็บ13นะครับ ทีนี้นะฮะ ประเด็นต่อมาอันนี้สำคัญนะฮะต่อมาเลยก็คือว่า ตำแหน่งครับ เป็นมาตรา38นะเรามาดูกันนะหลายคนบอกอาจารย์มาตรา38คอควายวงเล็บ2มันคืออะไรมันมีคอควายแสดงว่ามันต้องมีขอไข่แสดงว่ามันต้องมีกอไก่ใช่ไหมฮะใช่ฮะคือมาตรา38เนี่ยเป็นตำแหน่งนะฮะของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีด้วยกันอยู่3ประเภท ประเภทกอไก่ขอไข่คอควายฮะกอไก่คือประเภทที่1ขอไข่คือประเภทที่2คอควายคือประเภทที่3สำหรับกอไก่เนี่ยนะฮะ ประเภทแรกนะเขาบอกว่าตำแหน่งซึ่งมีหน้าที่เป็นผู้สอนในหน่วยงานการศึกษา ขีดเส้นใต้ผู้สอนในหน่วยงานการศึกษา มีด้วยกันอยู่6ตำแหน่งฮะตั้งแต่วงเล็บ1จนถึงวงเล็บ6นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาเปิดสอบครูผู้ช่วยเนี่ยเขาจะบอกเลยนะในนะประกาศรับสมัครสอบนะครับว่าเปิดสอบมาตรา38กไก่วงเล็บ1ตำแหน่งครูผู้ช่วย เพราะเนี่ยเข้าใจยังว่าทำไมเขาเขียนวงเล็บ1วงเล็บ2วงเล็บ1วงเล็บ2คือชื่อตำแหน่งที่เปิดสอบชื่อตำแหน่งที่จะบรรจุ นะครับต่อมาครับวงเล็บ2คือตำแหน่งครู นะครับตำแหน่งครูนะฮะแล้วก็วงเล็บ3ถึงวงเล็บ6เนี่ยเป็นของระดับมหาวิทยาลัยนะครับเพราะเนี่ยกไก่วงเล็บ1เนี่ยนะฮะก็คือสอบบรรจุแล้วก็แต่งตั้ง นะครับคำว่าบรรจุและแต่งตั้งเนี่ยนะฮะอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะเชิงลึกว่าบรรจุเนี่ยหมายถึงการเปลี่ยนสถานะจากนะประชาชนคนทั่วไปอย่างพวกเราเนี่ยนะครับที่เป็นเอกชนเนี่ยยังไม่ใช่ราชการถูกไหมฮะ บรรจุเนี่ยหมายถึงการเปลี่ยนสถานะ นะฮะจากนะบุคคลทั่วไปเนี่ยนะฮะให้รับราชการ นะครับเปลี่ยนสถานะก่อนนะครับเสร็จแล้วก็แต่งตั้งฮะแต่งตั้งคือใช้อำนาจหน้าที่ตามกฎหมายครับให้ดำรงตำแหน่ง นะแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วยก็จะมีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายนะครับสามารถเข้าไปจัดการเรียนการสอนเป็นครูในโรงเรียนรัฐบาลได้ โอเคไหมฮะทีนี้เนี่ยสมมติว่านะผ่านไป2ปีฮะเป็นครูผู้ช่วยไป2ปีนะครับมีการประเมินเรียบร้อยนะฮะก็จะมีคำสั่งแต่งตั้งฮะให้ดำรงตำแหน่งวงเล็บ2คือตำแหน่งครู ไม่ต้องบรรจุแล้วเพราะอะไรเพราะเปลี่ยนสถานะมาแล้วตั้งแต่วงเล็บ1นะก็คือก่อนที่จะมาเป็นครูผู้ช่วยเนี่ยเป็นเอกชนมาก่อนใช่ไหม มันผ่านการบรรจุมาแล้วผ่านการเปลี่ยนสถานะมาแล้วนะฮะแล้วก็แต่งตั้งให้เป็นครูผู้ช่วยเพราะเนี่ยพอทำงานไป2ปีฮะผ่านการประเมินเรียบร้อยก็มีคำสั่งแต่งตั้ง นะจากเดิมเป็นตำแหน่งครูผู้ช่วยก็เปลี่ยนตำแหน่งฮะมาเป็นตำแหน่งครู นะครับสมมุติว่าทำงานไปสักพักหนึ่ง 4-5 ปีอะไปสอบเป็นผู้ผอ.โรงเรียนได้ นะครับก็มีคำสั่งแต่งตั้งฮะจากตำแหน่งครูเนี่ยเปลี่ยนตำแหน่งให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนไม่ต้องบรรจุใหม่แล้วเพราะว่าเปลี่ยนสถานะมาตั้งแต่ตอนแรกแล้วที่รับราชการนะครับโอเคนะเพราะฉะนั้นเนี่ยกอไก่วงเล็บ1คือครูผู้ช่วย วงเล็บ2คือครูนะครับ ต่อมาครับประเภทขอไข่ฮะ ประเภทที่2นะครับก็คือผู้บริหารสถานศึกษาและผู้บริหารการศึกษาครับรวมกันเลยนะอยู่ในประเภทขอไข่ นะครับก็มีขอไข่วงเล็บ1ฮะรองผอ.โรงเรียนนะขอไข่วงเล็บ2ผอ.โรงเรียน วงเล็บ3ฮะรองผอ.เขตวงเล็บ4ก็ผอ.เขตนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาเปิดสอบผู้บริหารสถานศึกษาเนี่ยเขาก็จะบอกเลยว่ามาตรา38ขอไข่วงเล็บ1นะวงเล็บ2นะเปิดสอบนะวันดีคืนนี้ก็เปิดสอบผอ.เขตพื้นที่นะก็มาตรา38ขอไข่วงเล็บ3กับวงเล็บ4โอเคไหมฮะ เราก็จะเริ่มรู้แล้วอ๋อตำแหน่งมันมีอะไรบ้างนะครับ ต่อมาครับมาดูไฮไลท์สำคัญของเราเลยฮะมาตรา38คอควายครับบุคลากรทางการศึกษาอื่น มีคำว่าอื่นเข้ามาเนี่ยมันจะหมายถึง2ตำแหน่งนี้ วงเล็บ1คือศึกษานิเทศ กับวงเล็บ2ฮะตำแหน่งที่เรียกชื่ออย่างอื่นที่กกสกำหนด เพราะนั้นเนี่ยนะครับนะเราสอบนักวิชาการศึกษาก็จะเป็นวงเล็บ2สอบนักวิเคราะห์นโยบายและแผนก็วงเล็บ2นักทรัพย์ก็วงเล็บ2นะธุรการก็วงเล็บ2คือตำแหน่งที่เรียกชื่ออย่างอื่นนะซึ่งเดี๋ยวกกสเขาบอกมาเองแหละว่ามันมีนะฮะกี่ตำแหน่งนะครับค่อนข้างเยอะเหมือนกัน นะครับโอเคนะเพราะเนี่ยคอควายวงเล็บ2คือตำแหน่งที่เรียกชื่อจากอื่นนะฮะตรงนี้เนี่ยไม่ต้องใช้ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพนะครับแต่ที่เป็นกอไก่นะวงเล็บ1วงเล็บ2ขอไข่วงเล็บ1ถึงวงเล็บเท่าไหร่ฮะวงเล็บ4ใช่ไหมแล้วก็คอควายวงเล็บ1พวกเนี้ยต้องใช้ใบประกอบวิชาชีพทั้งสิ้นนะครับ อ่ะทีนี้ต่อมาเนี่ยจะเป็นเรื่องของวิทยาฐานะนะครับก็จำอย่างนี้นะฮะคือวิทยาฐานะเนี่ยจะมีสำหรับตำแหน่งที่มีใบประกอบก็คือ4ตำแหน่ง ง่ายๆเลยครูผอ.โรงเรียนผอ.เขตศึกษานิเทศ นะครับส่วนไอ้มาตรา38คอความเล่ม2เนี่ย มันจะไม่ใช่วิทยาฐานะแต่เขาจะเรียกว่า เขาเรียกว่าเงินประจำตำแหน่ง เอางี้ดีกว่ามันจะมีเงินเดือนใช่ไหมกับเงินวิทยาฐานะ นะครับถ้าเป็นเราเนี่ยนักวิชาการศึกษามันจะมีเงินเดือนกับเงินประจำตำแหน่ง นะครับมันก็จะต่างกันนิดหน่อยนะครับ ถ้าเป็นตำแหน่งครูเนี่ยนะฮะมีด้วยกันอยู่4วิทยาฐานะครบเลยเริ่มจากชำนาญการมาชำนาญการพิเศษเชี่ยวชาญเชี่ยวชาญพิเศษ นะครับ ต่อมาครับ ผู้บริหารสถานศึกษาครับอ่ะดูอย่างนี้นะรองเนี่ยมี3อันไม่มีเชี่ยวชาญพิเศษจำไม่ง่ายเลยอย่างนี้ เริ่มจากชำนาญการไปชำนาญการพิเศษเชี่ยวชาญถ้าคนเป็นรองผอ.โรงเรียนเนี่ยอยากได้เชี่ยวชาญพิเศษคุณต้องสอบเป็นผอ.โรงเรียนให้ได้ ถึงจะไปขอเชี่ยวชาญพิเศษได้ เพราะอะไรเพราะว่าผอ.โรงเรียนเนี่ยมันมีครบทั้ง4วิทยาฐานะ เริ่มตั้งแต่ชำนาญการชำนาญการพิเศษเชี่ยวชาญเชี่ยวชาญพิเศษ นะครับหลายคนถามอาจารย์เข้ามาว่าอาจารย์ผมอยากเป็นสายบริหารเนี่ยนะผมอยากเป็นผอ.โรงเรียนเนี่ยผมจำเป็นต้องเป็นรองก่อนไหมคือโดยหลักแล้วเนี่ยไม่จำเป็นแต่ถ้าเราได้เป็นรองก่อนเนี่ยนะครับมันก็จะมีคะแนนเพิ่มให้ เอาอย่างนี้ดีกว่ามันจะมีคะแนนเพิ่มให้แล้วมันอยู่ที่จังหวะโอกาสด้วย เพราะว่าการเปิดสอบรองกับเปิดสอบผอ.เนี่ยมันจะคนละช่วงกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีการเปิดสอบรองก่อนคุณก็เป็นรองไปก่อนก็ได้แล้วพอเขาเปิดสอบผอ.อีกคุณก็ไปสอบเป็นผอ.ก็ได้ นะครับอะไรมาก่อนก็เอาคว้านั้นไว้นะครับ ต่อมานะฮะเป็นผู้บริหารการศึกษานะครับก็แบ่งออกเป็น2แบบก็คือรองผอ.เขตกับผอ.เขตนะครับถ้าเป็นรองผอ.เขตเนี่ยจะมี2อย่าง ก็คือชำนาญการพิเศษกับเชี่ยวชาญ แต่ถ้าเป็นผอ.เขตก็จะเป็นเชี่ยวชาญแล้วก็เชี่ยวชาญพิเศษ คุณเห็นไหมว่ามันจะเหลื่อมกันอยู่นิดนึง เพราะอะไรเพราะว่าผอ.โรงเรียนผอ.เขตเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดใช่ไหมฮะ ไอคนเป็นรองใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าฟังดีนะถ้ารองมีวิทยาฐานะเท่ากับผอ.เขตเนี่ยมันก็จะบังคับบัญชากันไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้ารองมีเชี่ยวชาญพิเศษแล้วผอ.เขตก็มีเชี่ยวชาญพิเศษมันก็ไม่ work นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องทำให้เหลื่อมกัน นะครับว่าสตาร์ทที่ชำนาญการพิเศษนะครับแล้วก็ไปเชี่ยวชาญสำหรับรองนะ ส่วนผอ.เขตก็ต้องเชี่ยวชาญแล้วก็เชี่ยวชาญพิเศษ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นผอ.โรงเรียนเนี่ยนะครับอายุเยอะๆแล้วนะ50กว่าแล้วนะได้ชำนาญการพิเศษใช่ไหมฮะเต็มที่เขาก็สอบเป็น ได้แค่รองเขตพื้นที่ นะสูงสุดเขาจะได้เป็นรองผอ.เขตพอวิทยาฐานะมันกำหนดไว้ว่าชำนาญการพิเศษเป็นรองผอ.เขตได้ แต่ถ้าเกิดเขาอยากสอบเป็นผอ.เขตเนี่ยได้ไหมไม่ได้ เพราะอะไรเพราะผอ.เขตพื้นที่เนี่ยกำหนดวิทยาฐานะ สูงกว่า1ขั้นสูงกว่าชำนาญการพิเศษ1ขั้นก็คือเชี่ยวชาญ เพราะฉะนั้นนะฮะถ้าผอ.โรงเรียนเนี่ยอยากเป็นผอ.เขตต้องทำไมฮะต้องขอเชี่ยวชาญพิเศษให้ได้ก่อน โทษทีต้องขอเชี่ยวชาญก่อนถึงจะไปสอบเป็นผอ.เขตได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวิทยาฐานะมีผลนะฮะมีผล นะครับมีผลโอเค นะครับ ต่อมาครับ ศึกษานิเทศฮะก็มีครบทั้ง4วิทยาฐานะ นะครับเริ่มจากชำนาญการชำนาญการพิเศษเชี่ยวชาญแล้วก็เชี่ยวชาญพิเศษนะครับโอเค นี่ล่าสุดเนี่ยกคศก็ทำหลักเกณฑ์ใหม่แล้วก็คือว่าสามารถสอบข้ามสายงานได้เช่นนะครับคุณเป็นครูผู้ช่วยนะครับมาเป็นครูนะแล้วไป สอบเป็นศึกษานิเทศได้นะครับก็ไปเป็นศึกษานิเทศแล้วอยากจะมาเป็นผอ.โรงเรียนเนี่ยก็มาสอบสายบริหารได้นะสลับกันไปสลับกันมาก็ได้แต่ขอให้มีใบประกอบประเภทนั้นๆตำแหน่งนั้นๆที่คุณจะสอบ นะครับก็คือสร้างทางเลือกให้มากขึ้นนะครับ ทีนี้ต่อมาครับเป็นตำแหน่งทางวิชาการนะครับก็สำหรับอาจารย์นะฮะระดับมหาวิทยาลัยนะครับก็มีอาจารย์นะผู้ช่วยศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์แล้วก็ศาสตราจารย์นะครับ โอเค แต่คนถามอาจารย์แล้วเรื่องเงินล่ะคะคืออย่างนี้นะครับถ้าเป็น วิทยาฐานะนะไม่ว่าจะวิทยาฐานะอะไรตำแหน่งอะไรนะครับ อย่างชำนาญการเนี่ยจะได้ 3,500 บาท นะครับ ส่วนชำนาญการพิเศษเนี่ยได้ 5,600 บาท นะครับแต่คูณ2ฮะเพราะว่ามีเงินเพิ่มพิเศษให้ นะครับนะจากมติครม.เชี่ยวชาญได้ 9,900 นะครับก็คูณ2ไปนะฮะก็หมื่น ก็เกือบ 20,000 แล้วเชี่ยวชาญพิเศษก็ประมาณ 13,000 นะครับก็คูณ2มีชำนาญการนะวิทยาฐานะแรกเนี่ยที่ไม่ได้เพิ่มอีกเท่าหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นเงินวิทยาฐานะซึ่งบวกเพิ่มจากเงินเดือน นะครับหลายคนบอกว่าทำไมครูเนี่ยเข้าเวรไม่เห็นมีโอทีไม่มีเงินค่าเวรเลยเนี่ยเข้าเวรตอนเช้าเข้าเวรตอนกลางคืนนะฮะตำรวจทหารพยาบาลหมอเวลาเข้าเวรมีเงินค่าเวร ของเราไม่มีนะครับแต่ของเราจะเป็นในเรื่องของวิทยาฐานะมีเงินตรงนี้ให้ นะครับซึ่งมันก็ไม่ได้ทุกคนหรอกมันจะเฉพาะคนที่เขาได้ชำนาญการชำนาญการพิเศษเชี่ยวชาญเชี่ยวชาญพิเศษนะแต่ถ้าได้เนี่ยได้ค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ก็บวกอีก10,000 กว่าบาทอันนี้บวกเกือบ 20,000 อันนี้บวกเกือบเท่าไหร่ฮะ ค่อนข้างเยอะนะครับถ้ารวมเงินเดือนนะ ฮะเงินเดือนก็ว่าไปฮะสตาร์ทถ้าเป็นครูผู้ช่วยจบ นะครูมาโดยตรง5ปีก็ 15,800 นะครับก็ทำงานไปสัก10ปีเนี่ยเงินเดือนก็จะอยู่ประมาณสัก 30,000 นะครับแล้วก็อาจจะแบบได้ชำนาญการก็ 3,500 บวกไปหรือถ้าเกิด มีความก้าวหน้ามากๆก็ได้ 5,600 คูณ 2 ก็บวกอีก 10,000 นะก็ถือว่าเยอะนะครับในอาชีพราชการนะครับ โอเคทีนี้เรามาเจาะประเด็นของเราเลยนะฮะคือมาตรา38คควายวงเล็บ2นะครับน้อยคนนักที่จะทราบตรงนี้นะครับคืออันนี้มันเป็นในเรื่องของกคศเนี่ยระบุมาเลยครับว่า มีด้วยกันอยู่3ประเภทนะคุณจะเป็นนักวิชาการศึกษานักวิเคราะห์นโยบายและแผนต่างๆเนี่ย นะตำแหน่งที่เรียกชื่ออย่างอื่นเนี่ยนะครับมันจะมี3ประเภทประเภทที่1คืออำนวยการ จำชื่อดีๆนะครับ ประเภทที่2คือวิชาการประเภทที่3คือทั่วไป มันต่างกันยังไงนะก็คือถ้าอำนวยการเนี่ยมันจะเป็นพวกผู้บริหารและ เราจะเรียกสั้นว่าผอ.เป็นอำนวยการ นะครับส่วนวิชาการเนี่ยก็คือป.ตรีฮะที่เราสอบบรรจุเนี่ยใช้วุฒิปริญญาตรีนะครับถ้าเป็นทั่วไปเนี่ยจะวุฒิต่ำกว่าปริญญาตรีเช่นวุฒิปวช ปวสนะครับ อย่างธุรการเนี่ยเจ้าพนักงานธุรการเนี่ยจะเป็นตำแหน่งระดับที่3คือระดับต่ำสุดเลยคือทั่วไป แต่ถ้าเป็นนักวิชาการจุดๆๆเช่นนักวิชาการศึกษานักวิชาการอะไรเนี่ยนะฮะที่ตามด้วยชื่อตำแหน่งเนี่ย ก็จะเป็น ประเภทวิชาการนะครับแล้วพอทำงานไปสักพักหนึ่งก็ขอสอบเป็นประเภทอำนวยการเป็นหัวหน้าหรือเป็นผอ.นะครับ ถ้าเป็นระดับอำนวยการเนี่ยจะมีด้วยกันอยู่2ระดับคือระดับต้นกับระดับสูง โอเคไหมฮะก็เดี๋ยวค่อยไปคือชื่อตำแหน่งเนี่ยก็แล้วแต่ว่าจะอยู่หน่วยงานไหนนะแต่ว่าประเภทเนี่ยเป็นอำนวยการนะมีระดับต้นกับระดับสูง นะครับต่อมาถ้าเป็นวิชาการนะฮะเช่นนักวิชาการศึกษาเนี่ยมันก็จะมี4ระดับ นะครับระดับปฏิบัติการระดับชำนาญการชำนาญการพิเศษแล้วก็เชี่ยวชาญ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้มันจะได้เงินเพิ่มจากเงินเดือนเขาเรียกว่าเงินประจำตำแหน่ง นะครับเงินประจำตำแหน่งถ้าเทียบเคียงก็เหมือนเงินวิทยาฐานะ นะครับ แล้วก็ประเภททั่วไปฮะมี3ระดับคือปฏิบัติงานอันนี้แรกเข้าเลยนะแล้วสักพักก็ได้ชำนาญงานและสุดท้ายคือระดับอาวุโส นะครับโอเคนะเพราะเนี่ยนะฮะอาจารย์มองว่านะจุดเน้นที่สำคัญนะฮะของ38คควายวงเล็บ2เนี่ยคือตำแหน่งพวกนี้นะว่ามันมี3ประเภทนะอำนวยการแบ่งเป็น2ระดับวิชาการแบ่งเป็นเท่าไหร่ฮะ4ระดับถ้าทั่วไปแบ่งเป็น3ระดับนะครับนะก็ขออนุญาตนะสรุปมาในเรื่องของ พระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับปี2547ไว้เท่านี้นะครับแล้วก็ อย่าลืมนะฮะใครอยากได้ไฟล์ข้อสอบนะตำแหน่งอะไรเนี่ยนะครับก็พิมพ์ชื่อตำแหน่งบอกอาจารย์ด้านล่างนะครับเดี๋ยวพบกันนะใน ครั้งต่อไปนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการสอบสวัสดีครับ